ตามครับเอาเลยครับ โอ้สั่นครับครับ สวัสดีครับผมสวรรค์ RC นะครับวันนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมนะครับฟอร์ด ลุยโคลนนะครับนี่ครับเห็นไหมครับเราจะลงประเด็นในโคลนกันดูนะครับเราไม่เคยเอารถไถฟอร์ดลงน้ำกันเลยนะครับว่า ลงแล้วจะจมไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้แต่คูโบต้านะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกันดูนะครับว่าระหว่างฟอร์ดคูโบต้านะครับ เอ่อจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องแป๊บนะครับ เอาละครับลงแล้วครับ โอ้ลงมาเลยครับนี่ครับเราจะมาดันกันดูครับว่าฟอร์ดจะดันจมไหมครับโอ้โห โอ้ย จะดันได้หรือเปล่านะครับเรามาดูกันครับ ดันเลยนะครับ โอ้ยจมน้ำครับ ดันกองครับดันกองครับ โอ้แค่ลงก็จมแล้วครับฟอร์ดนะครับ โอ้ยติดแล้วครับฟอร์ด ติดครับ นี่ครับบอกแล้วครับฟอร์ดเราลงนะครับจมนะครับเพราะว่าน้ำหนักรถฟอร์ดนะครับจะหนักกว่าคูโบต้านะครับ โอ้ขึ้นได้ไหมครับขึ้นไม่ได้แล้วครับ อ่าจมครับเดี๋ยวรถมาลากครับ นี่เราทดสอบให้ดูเลยนะครับ น้ำหนักนะครับเราย่อมาจากรถจริงนะครับเห็นไหมครับจมครับน้องฟรีครับ ขึ้นได้ไหมครับอ่าถอยหลังครับถอยหลัง อ่าถอยหลังติดเห็นไหมครับ ดูคันนี้ครับดูหกหกศูนย์ครับขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นได้ไหม โอ้โหมีพลังแรงไปได้ครับ แต่หกหกศูนย์ขึ้นไม่ได้แล้วครับ หกหกศูนย์ติดแล้วครับเห็นไหมครับ เพราะว่า น้ำหนักรถเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ทำการลากขึ้นนะครับขึ้นไม่ได้นะครับ เอาแล้ว เอาละครับเดี๋ยวเราเอารถไปลากขึ้นเราเอาออฟโรดมาดึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดึงขึ้นไหมนะครับเอาเริ่มสตาร์ทเลยครับ ดึงขึ้นไปครับโอ้ดึงขึ้นไปเลยครับเอาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับเดี๋ยวเราลองปั่นขึ้นเองได้ไหมครับลองครับ ถอยหลังไหมครับถอยหลังหน่อยครับขึ้นมุมนั้นติดอยู่แล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวเราคูต้าลงไปดันท้ายนะครับขึ้นไหมครับ โอ้คูต้าลงไปครับ คูต้าเป็นไงครับคูต้า นี่นะครับแป๊บนะครับ โอ้คูต้ากลับไม่ไปเหมือนกันครับเดี๋ยวเราต้องใส่ล้อเหล็กนะครับคูต้าครับ อ่ามาแล้วครับคูต้าไปแล้วคูต้าไปแล้วครับ โอ้โหคูต้าไปแล้ว อ่าครับ อ่า ตามครับเอาเลยครับ โอ้ปั่นครับดูครับดูครับดูครับโอ้ขึ้นไปแล้วครับอ๋อขึ้นไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับเหลือคูต้านะครับ คูต้าก็ปั่นนะครับ เดี๋ยวเราต้องใส่ล้อเหล็กนะครับถึงจะดันได้นะครับคูต้าครับเดี๋ยวเราใส่ล้อเหล็กแป๊บนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเสริมล้อเหล็กกันก่อนนะครับเมื่อกี้เราลงไปแล้วก็ติดเหมือนกันครับ เอ่อ เราไม่ได้เสริมล้อเหล็กลงไปช่วยเขานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ล้อเหล็กลงไปในนาดูนะครับ ว่าเราจะลุยได้ขนาดไหนนะครับ แป๊บนะครับเอาล้อเหล็กใส่แป๊บครับ เอาละครับเราใส่อีกล้อเดียวครับ โหเละน่าดูครับตอนนี้ เอาละครับแน่นแล้วครับเดี๋ยวเราแป๊บนะครับ อ่า แน่นแล้วครับเดี๋ยวไปลงนากันครับแป๊บนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองลงกันดูครับใส่ล้อเหล็กแล้วนะครับจะเป็นไงมั่งไม่ต้องฟังเสียงครับลงกันเลยครับนี่ลุยกันเลย โอ้ยล้อเหล็กก็จมครับ แต่เราก็ดีกว่าไม่ได้ใส่นะครับ เรารู้สึกว่าจะวิ่งได้ดีกว่าครับย่ำเทือกย่ำโคลนได้ดีกว่านะครับเพราะว่าคูต้านะครับเป็นรถที่ เบากว่าฟอร์ดนะครับ นี่ครับ เป็นรถที่ย่ำเทือกก็โอเคเลยครับ นะครับย่ำเทือกดีครับ อ่าสบาย เห็นไหมครับย่ำสบายครับ รู้สึกว่าเราจะย่ำสบายเลยครับโอ้ไปได้ดีเลย โอ้โห ย่ำสบายเลย ย่ำได้ดีครับ สำหรับโตโยต้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในกองกลางกันดูครับว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะย่ำตรงกลางครับ ย่ำเข้าไปตรงกลางครับ โอ้โห ติดไหมติดไหมไม่ติดไม่ติดครับก็ไม่ติดครับ ไปก็ดันไปดันไปครับ ปั่นครับ ปั่นครับปั่นครับ ไปไหมไปไหม ไปครับโอ้โหปั่นกันไปครับ อืมนั่นโอ้โหโคนเต็มเต็มครับ อืมเราผ่ากองไปนะครับเดี๋ยวเราจะย่างให้หมดกองนะครับ ติดเลยหน้าเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปถ่ายต่อไปครับ